นั่งลง ปอกกาบหมากหุ่งพี่น้อง ผมมีกับอยู่ได้พากันมา อันมาปอกอยู่แดดแป๊บเดียวพี่น้องแค่นั้นก็แล้ว <laughs> ถือแดดเนี่ย ถือแดดถือลมเนี่ย จักว่าแข็งแฮง
บ่ไหวแล้ว
ไม่อย่างหนู
ฮอด
ขี้คร้าน บ่อยากกินเด้อ ติตำหมากหุ่งกินเที่ยงพี่น้องตำหมากหุ่งสู่เด็กๆกิน เพราะว่าเราอยู่บ้านกับเด็กๆมื้อนี้ อยู่เฮือนเอื้อปานีคือเก่าจ้า
มึงมาได้สิลงน่ะ
คุณพ่ออันกินข้าวแล้วก็ลงเมื่อเลย ลงมานอน ตากลมอยู่บ้านสวน อยู่ลุ่มมาหุ่ง ชุบ เรียบร้อยเฮาก็ล้างเฮาก็สิไปพานอยู่ในโฮมบัดนี้ ปอกกาบก็บ่เบิด ตำมะฮุงสู่เด็กๆกิน หนูมะนาวนอน หนูมะนาวนอนกลางวัน
มันคือมันสอบ
เรียบร้อยไป กราบสบายดีเด้อจ้าสบายดีพี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุขคนเด้อ มาเนาะ มายำมะฮุงกัน ยำมะฮุงตำกิน ก็จะแม่นมะฮุงเกิดปนีซื้อไว้เห็นในตู้เย็น เห็นในตู้เย็นค่ะก็สิเอามาตำจะมายำ ตำสู่เด็กๆกิน เด็กๆข้างหลัง เฮ็ดหยัง ปอกมากระทินพี่น้องสบายดีป่าลุงเร็ว
สบายดีป่าลุง
น้องตัวโนหันละ
โอ้ยได้อยู่
พากันปอกมากระทินพี่น้องปอกเอาเม็ดมัน
ไปละ
แล้วก็ มีหมาก อ่อนหมากแก่นำ เก็บไป
คือบ่อยู่พี่โลดค่ะ
คือบ่อยู่พี่โรด เพื่อนเฮาเด้จ้ะ น้องใบตองว่าคือบ่อยู่พี่โรด เพื่อนเฮาเด้จ้ะ แล้วก็มาอยู่ชั่วคราวให้ ฝนเสาตกก็ลงเมื่อ เพราะว่าบ้านสวนเฮาต้นไม้หลายเนาะคุณพ่อเพิ่นก็เป็นคนปลูกเพิ่นก็แพงเนาะ เฮาสิตัดทิ้งก็ได้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ทอนเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ให้มันแล้ว แล้วง่ายบ่พี่น้อง เฮาก็ได้แต่หลังคา ถ้าเฮาได้มาอยู่เฮือนหลังใหม่ก็คือสิโอเค เพราะว่าคุณแม่ก็สิได้มีหมู่มาอยู่ใกล้ใกล้อันหมู่หั้นนะแบบอยู่เป็นแบบว่าซุมซนอยู่ในบ้านนะก็สิมีหมู่มาหลิ้นคอยแบบว่าเขาเจ้าก็กลายไปไกลมาเขาเจ้าก็สิแวะหาหั้นนะอันนี้เฮาลี้อยู่ผู้เดียวเนาะอยู่ซ้ำว่าอยู่ผู้เดียว อยู่บ้านสวน ไผก็ไปมาหาสู่ก็ยากหั้นนะกะ สำหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ ค่อยอัน มาหาเฮาปานใด ถ้าบ่เป็นเวียกเป็นงาน ก็เลยตั้งใจว่าอยากเฮ็ดบ้านหลังใหม่ อยู่ในบ้าน พอได้ พาคุณแม่เมื่ออยู่พอได้พ้อหมู่พอได้เห็นบ้านเห็นเมืองนำหมู่หั้นนะเพราะว่าคุณแม่เฮาเพิ่นก็บ่มีขาเนาะเพิ่นก็ไปแบบย่างไปมาปกติคือเฮาบ่ได้ แบบ ถ้าเราอยากไปเลาะหลิ้นเฮาก็ พอได้เอาคุณแม่นั่งรถเข็นพาเราเลาะก็ได้หั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่าอยากเฮ็ดบ้านหลังใหม่ให้มันแล้วก็สิบ่แล้วง่ายดอก อย่างถ้าเป็นไปได้ก็คือสิแบบ แอ้มแล้วก็เทพื้นหั้นนะพี่น้องแบบ พอได้อยู่ไปก่อน หากว่าต้นทุน เงินเฮาก็บ่มีเนาะ ก็สิให้ลูกลูกๆของคุณพ่อหั้นแหละชุมอ้ายชุมพี่ชายของดาว เพราะว่าลูกคุณพ่อคุณแม่ก็ลูกเพิ่นก็หลายคน <laughs> ก็สิได้ขอผู้ละเล็กละน้อยมาซอยกัน พอได้เฮ็ด บ้านเฮ็ดเรือนพอได้ให้คุณแม่อยู่ ตอนนี้เราก็ยำหมักหุ่งแล้วเรียบร้อยมาตำกันเลยจ้า ใส่น้ำตาลกับผงนัวลงไปจะได้แซ่บหลาย น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำแซ่บๆนัวๆโอ้ยสากกับ ปรุงบ่อยู่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยมักนาวจากสวนเราเอง มะนาวหน่อย ใส่ นี่ไง เป็ดมาได้ใส่เนาะ คือมีเป็ด เป็นอย่างนี้ เอาผักไปล้างเนี่ยใบตองเนี่ย เป็ดมาแต่ใส่ เป็ดลงที่มาแต่ใส่คือมีเป็ดยางเนี่ย เอาในมันออกก็พี่น้อง น้ำหลายหลายนี่ มะนาวสดๆจากสวนเฮาเองเลยจ้า น้องใบตองว่าตำคือเหมือนนะแซ่บน้องใบตองว่า เก็บนี่แหละ เก็บใส่กระตาเนี่ย แต่ละมื้อแต่ละวันก็มีร้านนี่แหละเป็นหมู่พี่น้อง ร้านกับลูก <laughs> ร้านกับลูก ลูกกับหลาน เฮาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ยแตกสดๆกินข้าวก็ได้ สำคัญเลยกับพุงเป็ดพุงไก่ <laughs> โขกเฮาก็แกงโลเละโลเละ แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง ต้องห่วง ใส่แป้งนัว หลายๆก็แซ่บเลย เทลงพี่น้อง นี่ โอ้โห โอ้น้ำนัวไหล น้ำนัวไหลอ้าวล้างหัวไว้ โอ้ยมุมกล้องก็ได้ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องตำหมกหุ่ง นี่จ้ะโอ้ย <laughs> โคกกับโคกเพราะว่าอันกระโตกกับตำหมกหุ่งเฮาคืออยู่คนอันคือไกลกันเด้พี่น้อง ตำหมกหุ่งอันน้อยหนึ่งกระตุกบ้างใหญ่ๆ ตำหมกหุ่งน้อยเดียวกระตุกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่มีผักเหมียงด้วยจ้า มีกระถิน มีหมากกระถินแล้วก็มีเม็ดกระถินนำโรยเลย นี่ว้าวแซ่บพี่น้อง นี่จ้า
สบายดีป่าลุง
ปวดโนเบเตยไปกินกันเลย ไปกินกันเลยจ้า พี่น้อง หมกหุ่งแซ่บแซ่บเด้อเบเตย ไป กินเลยเลยจ้ะพี่น้องกินกันเลย กินกับเด็กๆจ้าตำบักหุ่ง โอ้ยน้องมะนาวหอนเหือแตกเหือแตกพี่น้องเอ้ยในอูน้องมะนาว <laughs> กล้วยกินไปน้ำกล้วยน้องมะนาวไปน้ำเอาน้องโตโน่ ทิบขาวตันน้องโตโน่ ยับไหม ยับเข้าไปอีกลูก เอา จกเอา ทิบขาวมันตัน
ไอไปต่อเดี๋ยว
เหือแตกพี่น้อง ลมบ่มีอีกอันหนึ่งเนาะ
<laughs> ไม่ใจเป็น
พัดลมผัดอัน คงบ่ลงมาเอาพัดลมเฮาจะลง ไว้กินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายอยู่ในนี้แหละโอ้ยคงบ่เอาบ่วงมานำโชดปากกระถิน น้องตัวโนกินไปจะแซ่บไปจะแซ่บ มะนาวเหือดแตกฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอ้าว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 ฮ้อนฮ้อน มันกินถึงเหือดแตก น้องใบเตยเพิ่นบ่กิน
บ่มักแกงอดบ่มักแต่มึง
มันก็มาหุ่ง
ของแต่ง ของแต่ง
น้องใบตองผมยาวๆแพงไว้เก่า ทรงหล่อเกาหลี
แม่นแหละซึ่งหล่อเกาหลีผมตกนะ
น้องใบตองทรงหล่อเกาหลีพี่น้องเอ้ย จับน้ำ พ่อใหญ่ทอน พ่อใหญ่ทอนถ้าจะกินข้าว วาง11 โมงจังงามได้แล้วสิอยากอีก พี่จนน้องมะนาวได้เหือแตก น้องมะนาวขาวแวบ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  เป็นยังไงแซ่บบ่เนาะปั้นดีๆนะลูกเขา เขาก็ยังเต็มติ๊บอยู่ กุ้มหอยมือแรง ปนากับลุงกาก มาจากเมืองสวรรค์นเขต มาจากในเมือง เพื่อนอยู่แคมทางพี่น้องเอ้ย กินข้าวไปน้ำนั่งเลี้ยวชมรถไปน้ำ รถไกลทาง เบิดในนี้น้องโตโน่กินไปแสบกว่าหมู
ตอนนี้
เขาเขาอยากเลยนะ
แล้วแต่เอามาสิโตโน่ใหญ่ปะ มันจะกินอีกอยู่ ยุบละลายบอกแต่ตอนกินดิ
ว้า
เอาละฮะ กินไหม
มากินข้าวหนึ่งดิซื้อ
เพราะว่ามันขวำ กระโตกตีนเอียง
ยายจ๋าใส่แว่นตา
<laughs>
เปิดเรื่องเปิดเรื่องหนึ่งไป
ยายจ๋าเสียตา
เปิดเถอะ
เอื้อน
เปิดเปิดบ่
แค่แสง
อิ่มเลยพี่น้องเบิร์ดพี่น้องเอ้ยยังแต่ห้อย
บ่ได้ออกแสงจักเทื่อ
คุณแม่ส่วนคุณแม่ออกมานั่งอยู่เนาะเพิ่นเหลือมตาเหลือมตาก็ใส่แว่น <laughs> เพราะว่าตาผู้เฒ่าเนาะถึงเราอยู่แต่ในห่มหั้นนะก็เลยออกมาแบบ
เอาน้ำตองไปเลย
แดดแสงแดดแสงยังเราก็สิเหลือม น้องใบตอง น้องใบตองเอาบ่วงมาสดน้ำพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดิ น้องใบเตยว่าบ่กินเนาะเล็มน้ำหลังอย่าติ้งสีมันซูนน่ะสาตีนจะพาว
แซ่บ
ชุดว่า
<laughs> ยังอยากสดอยู่พี่น้องเบิ่ง แม้แต่น้ำก็สิบ่ย่างในน้องใบตองเดี๋ยวเอาบวกมาสดจ้าโอ้ยแซ่บแห้งตำหุ่งฝีมืออาดาวแซ่บแห้งจ้า
แซ่บดีนะ
อ่ะเฮาก็สิเริ่มกินหมากกะทิน สุดยอดเลยคืดอยากนะพี่น้องเจ้าว่าสิมีแห้งปากว่าสิชมๆจักหน่อย ที่ชมๆเผ็ดๆแต่ดาวบ่เผ็ดเด็กน้อยเด็กๆว่าเผ็ดพี่น้อง จังซี่เลย
เป็นยายก็ยังกินสองข้าว
สุดยอดเลย กินแนะนำ
ไม่ใหญ่รถเราก็ไต่อันจอดอยู่บนทาง
ห้ามมันเลือจอดมันตะกี้มันแดดแถวนี้ <coughs> เด้มันสิห่มแล้วก็เอามา ยายก็ออกมาเอาพัดลมออกมาแน่นอนมานานอนอู่โอเคจ้ะพี่น้องดาวเฉยจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า กินตำหมักหุ่งกับลูกๆหลานๆแซ่บสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยเด้อจ้า พอกันคลิปหนาเด้อบ๊ายบาย กดสิ <laughs>